และนอกจากเรื่องของขยะนะคะ ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของสารเคมี อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นยังไงติดตามใน Green Report กับคุณบอยนะคะ มารอเราอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณบอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สภาพพื้นที่โล่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปใกล้ๆ กลิ่นเหม็นฉุนชัดเจนครับ ชาวบ้านบอกว่ามีการลักลอบฝังกลบถังสารเคมีอยู่ในพื้นที่ ติดตามปัญหานี้กันครับ
สุดแนวตลอดเลย
สุดแนวนู้น และตรงที่ถมๆนี่ด้วยไหมครับ
ไอ้ชมนี่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ อ๋อ แต่ว่าตรงเนี้ยแนวใช่หมดเลย
แต่ตรงนี้มีใช่หมดเลย
โอ้ เราก็ไม่รู้อีกว่าทำไมถึงกลบเนาะใช่ไหมครับ
ก็อุตสาหกรรมให้เหตุผลว่ากลิ่นมันแรง
กลิ่นมันแรงก็เลย
ใช่ครับต้องกลบไว้ก่อน
กลบไว้ก่อน
ครับ
ลงพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราพบเป็นที่โล่งแจ้งในเขตสปก.ล้อมรอบด้วยแปลงยางพาราและสับปะรด แต่ไม่พบถังบรรจุสารเคมี เนื่องจากมีการกลบดินเพื่อป้องกันกลิ่น แต่พบร่องรอยของเหลว ลักษณะหนืดปนน้ำมัน มีกลิ่นเหม็น ซึ่งคาดว่าจะมีการฝังกลบกระจายในหลายจุดตามร่องรอยของรถแบ็คโฮ
แต่ผมเห็นว่ามันเหม็นผมก็เลยลงมาดูครับ
อ่า แล้วเห็นเป็นนั้นเป็น
มันเป็นถัง200 ลิตรเก่าๆครับ
ครับ ก่อนมันนานยังฮะก่อนหน้านี้มันมีไหมฮะ
ไม่รู้ผมก็เพิ่งมาเห็นผมก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่เขาให้เขาว่ามันเป็นสารอะไรผมก็ให้เขาเก็บเพราะว่าเขาว่าเขาจะเก็บให้ว่างั้น
อืม
ไม่ใช่ผมออมซอมผมเอาสารอยู่นี่ออมซอมก็ไม่ได้หรอกว่างั้น ก็ตามรอยแมคโครไปเจอนู่นนี่
ชาวบ้านกังวลถึงผลกระทบจากสารเคมีตกค้าง เพราะจุดนี้เป็นต้นน้ำที่หากฝนตก น้ำจะไหลลงสู่ด้านล่าง ซึ่งไม่ไกลจากแหล่งน้ำของชุมชน เบื้องต้นตรวจพบสารอินทรีย์ระเหยหรือ VOC สูงมาก และมีลักษณะคล้ายกับสารเคมีที่มีการลักลอบทิ้งที่ตำบลท่ากระดานและท่าถ่าน
ของเสียเหล่านี้น่าจะมาจากไอ้ประเภท พวกโรงงาน 105 หมายความว่า แยกนำสิ่งดีๆไปใช้แล้วเหลือเป็นตะกอนนะฮะเอามาทิ้งนะฮะทิ้งแล้วก็ ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเป็นถังเป็นถังนะครับ เขาตอนนี้เขากบไว้ก่อนเนื่องจากว่า เจ้าของที่นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยเขานำเบเตอร์เวิร์นกรีนนะครับบริษัทกำจัดนะฮะ เข้ามาดูในพื้นที่เพื่อที่จะประมาณค่าใช้จ่ายนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า ค่าใช้จ่ายมันแพงผมก็เลยคุยกับอบต.ซึ่งวันนี้ผมจะออกหนังสือถึงอบต.ว่า ให้สำรวจให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ขุดออกมาให้เยอะที่สุด
ล่าสุดเจ้าของที่ดินรับผิดเตรียมขนย้ายออกไปกำจัด เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้
ชาวบ้านมั่นใจนะครับว่ายิ่งขุดไปก็จะยิ่งเจอนะครับและชาวบ้านเองก็บอกว่าจะต้องติดตามต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะมีการขนย้ายถังสารเคมีออกจากพื้นที่จนหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะ
ตราบ
ครับ
เพราะ
ใดมันอยู่ในพื้นที่มันไม่ขนย้ายออกไปสักทีมันวางใจไม่ได้อะเนาะ
โอ้ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ใต้ดินเนี่ยเราไม่รู้ว่าเวลาขุดเข้าไปเนี่ยถังสารเคมีจะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกนะครับเนี่ย
อื มค่ะ
ฝากด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะขอบคุณค่ะ